อันนี้โอ้ อันนี้ก็ศูนย์เซ็นทรัลของเมืองฟาเลนเชียนค่ะ เงียบๆอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันก็ยังงั้น คึกคักอยู่ว่างั้นเถอะปะ ถ่ายตึกหลาบ้านช่องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เมืองฟาเลนเชียนน่ะ ฟาเลนเชียนค่ะ อัน ร้านอาหารรีสอร์ทก็ยังปิดอยู่เด้อค่ะ บางที่ก็บ่แม่นว่าเพิ่นน่ะเปิดหมดเนาะค่ะเนาะ เออตุ๊กตากับแฟนสิพักอยู่เมืองนี้ คืนหนึ่งหรือบางทีก็ถ้าว่าอัน อันนั้นก็เป็นสองคืนค่ะ แต่ว่าคืนหนึ่งในจ่ายเพิ่นไปแล้วอยู่ท่าเรือเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มาเมืองฟลอเรนเชียนน่ะ ตึกสิงามขนาดเด้อค่ะ ตึกหลาบ้านช่อง
Trois.